กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับอยู่กับช่องนายรถไถฟอร์ดอีกเช่นเคย มาครับวันนี้มาเมืองหนังงานนะครับ ปั่นกันแท้ครับพี่น้อง กับหนังงานดิน ดินหยังล่ะพี่น้อง ดินนาท่ามบ่ นะครับมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละก้อนโอ้ยพี่น้อง นี่น่ะ มีแต่ก้อนแข็งๆบีบกับว่าแตก แก่นโคโลอยู่พี่น้อง เฮ็ดตั้งแต่เมื่อเช้าครับวันนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงแล้วนะพี่น้องแต่ว่าก็พากินข้าวไปแล้วล่ะครับ วันนี้กำลังเริ่มปั้นคันแท้เข้าหากันนะครับผม อยู่กับตัวแรงอีกเช่นเคยนะครับผม กับเจ้าฟอร์ด6640นี่แหละนะครับ นี่ครับผลงาน นี่ปั้นเข้าหากันนะครับผม อันนั้นก็แม่นเนี่ยพี่น้องกันนะ สีดำๆ เอ้ย นี่แหละครับ นี่อาจจะไปบ่ได้แห้งปานไหนดอกพี่น้องเพราะดินมันแก่นนะครับผม ต้อง ถนอมรถแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง ว่าแม่นถนอมรถดอก อันถนอมว่าคนบุญละคน จุกไปแห้งเลยพี่น้องเอ้ยดินแก่นแก่นนะครับ พี่น้องโอ้ยทั้งแข็ง แต่ว่ามันแบบเบาดีแหละพี่น้องดินมู่นี่นะครับบ่หนักรถ อาจจะมีเสียงอีดๆอาดๆแน่จักหน่อยนะครับผม เป็นเสียงบูด คันในมีดนะครับ เพราะว่ามันปิดแน่นะพี่น้องมันเลยดังนะครับผม เดี๋ยวนี้ยึดโซน เขตติดต่อกับ ตำบลหินกองครับ เดี๋ยวนี้ก็อยู่โซนบ้าน บ้านพ้นดวนนั่นแหละพี่น้องนะครับ หรือว่า บ้านนกเหาะนี่แหละพี่น้องนะครับใกล้ๆกันบ้านนกเหาะบ้านสมพงษ์นี่แหละนะครับ เขตอำเภอสุวรรณภูมินี่แหละครับผม ไงกลุ่มเทียบพี่น้องกีดิน นะครับ โอ้หลุดจากดินทรายมาเจอดินจังซี่กะ ไปบ่เป็นเลยครับบาดนี้ มันเจอดิน นาทามนะครับ ดินแข็ง หรือดินทรายแกมตมนี่แหละครับ เฮ้ย มื้อนี้อาจจะบ่ฟืดฟาดปานใดนะครับผมเพราะว่า ดินมันเฮ็ดยากนะครับ ก็ค่อยๆไปเนาะพี่น้อง อาจจะใช้เวลาประมาณ30 นาทีนี่แหละครับ เบิ่งลักษณะแล้ว ครับพี่น้อง อาจจะบ่ถึงนี่แหละอาจจะบ่ถึงหรอกครับ แต่ผมว่าบ่เกิน30 นาทีดอกปั้นอยู่นี่นะครับ หลายคน ก็มีพี่น้อง FC นะครับถามเข้ามาว่า ไอ้ท่อเดิมไปไสนะครับผม นี่ครับพี่น้อง เอามาใส่แล้วนะครับ หลังจาก มีพี่น้องหลายคนถามว่า ขายว่าซั่นท่อเก่านะครับ แต่สำหรับผมก็บ่ทันได้ว่าจั่งใดนะครับอาจจะบ่น่าจะได้ขายนะครับเพราะผมก็ เอาไว้ใช้นะครับผมถ้าลางเที่ยอยาก ได้เสียงดังๆแผ่ๆแฮงๆก็ไปใส่ท่อใหม่นะครับมันอยากได้เดิมๆก็มาใส่ท่อเก่านี่แหละพี่น้อง นะครับ <laughs> ส่ำของสะสมนะครับบ่ได้ขายนะครับผมก็บอกให้พี่น้อง FC ได้รู้จักนะครับ นี่ ส่วนท่อใหม่ที่ซื้อมานะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็เอาไปเฮ็ดไส้ในมันใหม่นะครับผม ให้มันดังม่วนกว่านี้นะครับ เดี๋ยวรอชมครับ เดี๋ยวสิเอามาใส่ให้เบิ่งนะครับผม นี่ ลมคือย้อนมาเหรอพี่น้อง ก็คือดันไปทางพุ่นเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ FC พี่น้องคนใดนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ